ในบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามี
ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ ตอนนี้ที่หนองจอกก็ฝนตก ที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้ก็คือผมขับรถออกไปที่ร้านโต๊ะ แต่ว่าไปตอนบ่ายสี่โมงปิดแล้วครับ ข้าวหมด ก็แย่ไป แล้วผมก็ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นหน้าปากซอย เพื่อที่จะไปหาครีมล้างหน้าครับ เพราะว่าตอนผมไปหัวหินเนี่ย ลมเขามีครีมล้างหน้าอันนึงที่ผมชอบ ของนิเวียแหละนิเวียแอคโนอะไรสักอย่างไม่รู้ขวด เออขวดว่าไม่ใช่ขวด เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันบีบออกมาได้อะเล็กๆสีเขียว เดี๋ยวค่อยลองไปหาซื้อที่ท็อป ส่วนตอนนี้ร้านโต๊ะปิดผมก็ต้องมาทำข้าวกินเอง ผมก็มีเป็นวอฟเฟิลครับ เดี๋ยวน่าจะใส่นูเทลล่าหรือเนยอะไรสักอย่างให้มันกินได้ มีไก่อยู่ร้อยกรัม แล้วก็ มาม่า เอ้ย ไวไวรสหมูสับต้มยำ สมัยก่อนผมบ้าอันนี้มากเลยนะ คือที่ผมเคยกินมาม่าที่อร่อยที่สุดอะตอนเด็ก ตอนไปร้านเพ ในซอยบ้านเก่าผมเนี่ยแหละ ไปร้านเพแล้วเขาก็จะทำให้เป็น มาม่ารสต้มยำน้ำข้น ใส่ผัก แล้วก็ใส่ไข่ด้วย คือตอนนั้นแบบเปรมสุดๆอะนั่งกินมาม่าแล้วก็เล่นเกมเพไปโห ชีวิตไม่มีอะไรเลยครับตอนนั้น โอเค ผมก็น่าจะทำมื้อนี้กิน เปรี้ยวปากมาก จริงๆ ถ้าไม่ได้กินนานนะโห ทำไมผมจำได้ว่ารสนี้มันมีเม็ดงา แต่ว่าอันนี้ไม่มีแล้วเขาเลิกทำแล้วเหรอ หรือว่าอันนั้นมันเป็นอีกซองหนึ่ง ตอนนี้แมวผมเป็นหมัดครับ ทั้งสามตัวเลย คาดว่ามันไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าแล้วก็เจอหมัด ผมก็โดนกัดมาเนี่ย ที่เข่านะครับ แล้วก็ มีอีก เดี๋ยววันนี้จะแก้ปัญหาด้วยการทายา What, right here, where?
Yeah. He can't lick there. Okay, then you put it right, it has to go on the skin.
Mom, he's not here.
He's not liking this. No, I put it on the skin.
Here.
Right on the skin.
เพื่อนๆว่ามื้อนี้แปลกว่ะปลา แล่มาอย่างสวยงามหนึ่งชิ้น cereal bar สองอัน เหลือสองอันพอดีเลย เอ้ยมีสามอัน cereal bar สองอัน แล้วก็กล้วย หนึ่งลูก ใกล้เข้าสู่วันต่อไปละ ผมก็จะถือโอกาสนี้มาตอบคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆถามเข้ามาใน YouTube ของผมนะครับ ในคอมเมนต์ YouTube ก็มีคนนึงถามมาว่าไก่เราควรชั่งดิบหรือชั่งสุก นะครับคำตอบคือถ้าเราชั่งดิบก็ชั่งดิบตลอดเลย ถ้าชั่งสุกก็ชั่งสุกตลอดเลย เพื่อความสม่ำเสมอ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเอาเป๊ะจริงๆ แบบเวลาใส่อาหารเข้าไปใน MyFitnessPal อยากให้มันตรงเป๊ะจริงๆ ก็ชั่งสุก เหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราชั่งสุกเนี่ยตัวแปรมันจะลดน้อยลงครับ เวลาเราดึงตัวแปรออกมันก็จะยิ่งชัดเจน มันจะยิ่งเป๊ะ ผมหมายถึงว่าถ้าสมมติเราชั่งตอนดิบเนี่ย น้ำในไก่มีเยอะขนาดไหนเราไม่รู้ เราผัดนานขนาดไหน ทอดนานขนาดไหนเราไม่รู้ สองอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีผลต่อน้ำหนักสุก แต่ถ้าเราชั่งตอนสุกเนี่ย มันก็จะดึงตัวแปรสองอย่างนี้ออกไปแล้ว ก็คือมันจะเป๊ะกว่าครับ อะไรที่ใกล้เอาเข้าปากกินเนี่ย มันจะเป๊ะกว่า เพื่อนๆเข้าใจว่าคือไก่ดิบ ไก่สุกเนี่ย ไก่สุกมันใกล้เราหยิบช้อนตักขึ้นมาเข้าปากมากกว่า อะไรที่ใกล้กระบวนการการกินมากกว่ามันจะเป๊ะกว่า และอีกอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ย แม่ค้าเขาจะสูบน้ำเข้าไก่เยอะ เพื่อทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น มันจะขายได้ในราคาที่แพงขึ้นนะครับ ไก่ของไก่ของประเทศไทยมันก็จะเต็มไปด้วยน้ำ ซึ่งคนที่เขาคอมเมนต์มาบอกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาซื้อไก่ดิบมา สี่ร้อย กรัม แล้วพอเขาต้มหรือผัดอะไรสักอย่างเนี่ย ไก่มันเหลือร้อยกว่ากรัมนะครับ ฉะนั้นชั่งดิบชั่งสุกก็ได้มันผลไม่มากหรอก ทำอันไหนก็ทำอันนั้นไปเลย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เป๊ะจริงๆ ชั่งสุกครับ ตอนนี้เที่ยงคืนละ คือตอนแรกผมจะดู .A ครับ แต่ว่าทีมที่ผมชอบทีม Secret เขาแข่งแบบตีสามตีสี่ไม่ไหวผมคงนอนก่อน ตอนนี้มันกำลังมีงาน ที ไอ อยู่ครับ The International เจ็ด ใครที่เป็นแฟนคลับ .A สอง ก็น่าจะรู้จักดี ผมก็เชียร์พับปี้ครับ ผมจะเชียร์พับปี้ตลอดเลย ผมเชียร์เขาตั้งแต่สมัยนาวีปี สองพันสิบเอ็ด เขาอยู่ทีมไหนผมก็จะเชียร์ตลอด ปีนี้เขาก็ยังอยู่ Secret อยู่ก็เชียร์ทีม Secret ครับ ผมก็น่าจะติดตามไปเรื่อยๆนะ แข่งอาทิตย์หนึ่งอะครับ กว่าจะเสร็จ แล้วตอนจบไม่แน่ผมอาจจะไปดูที่เมเจอร์รัชโยธิน ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจัดหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามกัน โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ สิบเอ็ดโมงสามสิบสองนาที เดี๋ยวผมจะขับรถออกไปที่เซ็นทรัลพระรามเก้า ไปเจอ JJ ครับ มีนัดเล่นหลังกับ JJ นัดเล่นเวทกับเขาบ่ายโมงครับ เผื่อเวลาไว้เยอะเลย ต้องไปให้ตรงเวลา เดี๋ยวขับไป มาตอนเที่ยงเจอข่าวเต็มๆเลยชั่วโมงหนึ่ง มาเจอเจเจละอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าผมเคยมาที่นี่ สองสาม รอบแล้ว เพราะว่า เมื่อตอนปีสามฝึกงานอยู่ที่แกรมมี่ ผมก็จะเล่นที่ตึกแกรมมี่ด้วยที่ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ที่นี่แหละครับเซ็นทรัลพระรามเก้า ก็ใหญ่ดี เจเขาเล่น pull up แบบ เจ็ดสิบ ทีครับเจ็ดเซตเซตละสิบทีผมตามไม่ทันจริงๆอันนี้ เซตที่สี่แล้วปะ
เซตที่สี่ละ
เซตที่สี่
อ่า
เซตนี้ได้สิบเอาตัวรอด
เจ๋งมากเจ๋งมาก กล้องเหมือนหัวหมีเลยนะ
ท่าต่อไป lat pull down เจเขาก็เล่นอยู่ เขาจะมีสไตล์การเล่นของเขาครับ high volume คือแบบ high volume สุดๆเลยนะ มากกว่าตอนเล่นกับพี่ต้าอีก เมื่อกี้ก็ทำ pull up สามแบบเลยแบบ wide grip ทำไป เจ็ด เซต เซตละ สิบ ทีนะ แบบเอ่อ underhand อีก สี่ เซต แล้วก็แบบ neutral grip อีก สาม เซต ก่อนที่จะมาเล่นท่า lat pull down ท่านี้ก็เล่น เอ่อเซตละ ยี่สิบ ที
ใช่
อันนี้เข้าเซตที่เท่าไหร่ละสามป่ะสามถึงสี่
เซตที่สี่ละ
เซตที่สี่ เวลาโจเขาเล่นหลังเขาก็จะมีวันที่จะแบบเล่น vertical pull ครับ ดึงแนวตั้ง เน้นเรื่องนั้นไปเลย ก็คือวันนี้ดึงแนวตั้ง สามถึงสี่ ท่าไปเลย แล้วค่อยมาเก็บ row ย่อยๆที่หลัง แล้วก็การเล่นหลังอีกวันหนึ่งที่จะเน้นเรื่อง row แล้วก็เปลี่ยนมาเก็บแนวตั้งสลับกันต่างกับของผม ผมจะเล่นแบบ เล่น row กับดึงแนวตั้งอ่ะพอๆกันในวันเดียวไปเลย ก็เป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำแบบนี้ดูก็ได้ มันก็ได้ผลเหมือนกัน อันนี้ก็ row ท่าสุดท้ายก็เป็น lat pull down แบบ wide grip behind the neck นะครับ หลังคอ ผมรู้สึกดีมากเลยเวลาเล่นท่านี้ เพราะว่าปกติไม่เคยทำ behind the neck เลย พอทำก็รู้สึกบีบได้ดีครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปใช้เองท่านี้ มารอ เอ็ม อาร์ ที เมื่อกี้บัตร เอ็ม อาร์ ที ใช้ไม่ได้ก็ต้องไปทำใหม่ ตอนนี้จะไปที่ห้วยขวางไปกินบุฟเฟ่กันครับ post workout เป็นไงซีนในเมือง ถ้าผมอยู่บ้านในเมืองอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็คงเห็นซีนแบบนี้ตลอดเลยนะครับ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที
สวัสดีครับ อยู่กับเบน เอ้ยไม่ใช่ อยู่กับเจครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ติ่มซำอร่อยจัง อร่อยติ่มซำ อร่อย
อร่อยติ่มซำ
ติ่มซำอร่อยจุง ไม่ใช่ครับเพจไทยแลนด์ฟิตจุง เออ ไม่ แต่ตอนนี้เจกับเบนก็เพิ่งเล่นหลังเสร็จแล้วก็บอกเลยว่า หิวข้าวมาก
ครับ
ครับ ซึ่งวันนี้เราก็สั่งเป็นนี่ มีตับนะฮะ แล้วก็มีเนื้อไก่ slice ครับ แล้วก็มีอันนั้นเป็นเนื้อวัวใช่ไหม
ใช่ของเบน ตอนแรกมีหยกสั่งมาอันเดียวไม่พอไงต้องจัดเป็นสองอันไปเลย
อ่าใช่ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ เรามาเรียนรู้วิธีกินกับเบน เพราะว่าเบนกินมาละ สี่พัน แคลอรี่ My god เยอะมาก อ๋อไม่ อันนี้อันนี้ผมขอฝากถึงทุกคนที่ดูเบนอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าเบนตัวจริงตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากเนาะ เออจนรู้สึกตัวเล็กไปเลย
บรรยากาศร้านนี้ก็เหมือนหลายร้านที่บอสตันครับ ก็คือเป็นเหมือนฮ่องกงบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย เมนูก็แบบเป็นสีแดงสวยดี
กินเสร็จแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยรีบหนีเขาเลย
กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่เซ็นทรัลพระรามเก้าไปร้าน Nutrition Depot มาอยู่ที่ Nutrition Depot เซ็นทรัลพระรามเก้าอยู่กับโจของโจแคนฟัส แล้วก็
เจเจ
เจ เจ ของ Thailand Fit จุง
อ่า
เดี๋ยวผมจะลิงก์ channel ของทั้งสองคนนี้ไว้ใน description ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็มาซื้อ บี ซี เอ เอ เดี๋ยวจะเลือกเป็นรส Lemon Lime ตัวนี้เลยตั้ง เก้าสิบ servings เมื่อกี้ผมก็นั่งคุยกับเจกับโจใน Nutrition Depot โจเขาทำงานอยู่ที่นั่นครับ แล้วเขาก็มี channel YouTube เป็นของตัวเอง เมื่อกี้ก็นั่งคุยกันนั่ง hang out กันครับ แล้วก็คุยถึงเรื่องอาหารเสริม ทุกคนก็เห็นด้วยกันหมดเลยว่า ถ้าสมมติต้องกินอาหารเสริมอันหนึงจริง ๆ เลย ควรกินครีเอทีนครับ ครีเอทีนมันถูกแล้วก็มีวิจัยเยอะแยะเลยว่าครีเอทีนมันได้ผลจริง นะครับ โอเค เดี๋ยวขับรถกลับบ้าน ตอนนี้จะสองทุ่มแล้ว รถไม่น่าติดมากนะ มาพูดถึงชื่อคลิปนี้กันเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มลีนในวันที่หนึ่งกันยายน ซึ่งก็คือเดือนหน้านะครับ เหตุผลที่ผมตั้งเป้าว่าจะลีนวันที่หนึ่งเพราะว่าถ้าผมพูดแค่ว่าเออเดี๋ยวลีนเดือนหน้า ผมก็จะผัดวันประกันพรุ่งอะครับ ผมก็จะแบบดันออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ยอมทำวิธีนี้ผมจะได้บังคับตัวเอง แล้วก็ดึงตัวเองไว้ให้เริ่มลีนวันที่หนึ่งรายละเอียด detail ผมก็จะบอกเพื่อนๆทุกอย่างครับ ผมก็จะเริ่มถ่ายวันที่หนึ่งวิดีโอมันก็จะออกมาไม่วันที่สองก็วันที่สามโอเค ผมก็ตื่นเต้นกับการลีนมากครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้ เป็นการลดน้ำหนักลดไขมันครั้งแรกในชีวิตผม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับ การเดินทางอันนี้ของผม เดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูถึงตอนจบตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ เหมือนจะไอเหมือนจะจามอะ ไปละ